มาเบิ่งสวนบักน้ำเต้าเด้อครับบัดนี้ บักน้ำเต้าปลูกจั่งใดก็บ่เป็นหน่วย เพราะว่าบ่มีแมลงมาผสม แมลงในกรุงเทพฯมันหายาก ผึ้งก็บ่มี อิหยังก็บ่มี ตอนแรกบ่ฮู้วิธี บ่เป็นหน่วยเลย เป็นหน่วยเดียวนี่ นี่ เอาไว้เอาพันธุ์มัน หน่วยแบบสั้น บัดนี้หน่วยแบบยาวก็เป็นแค่หน่วยเดียว นี่ เอาไว้เอาแนวมันประมาณเมตรกว่า ประมาณ 1 เมตรกว่า บาดนี้หลังจากนั้นไปเบิ่งใน YouTube ศึกษาใน YouTube มา ได้วิธีใน YouTube ผสมเกสรให้มัน บัดนี้ติดเต็มเลยบาดนี้ นี่ อันนี้หลังจากผสมเกสรได้ 1 อาทิตย์ อันนี้ประมาณ 5-6 วัน ก็จะมีลูกออกมา อันนั้นก็ หน่วยนั้นก็สิได้อยู่ประมาณ 4-5 มื้อ ผสมเกสรแล้วไง อันนี้ได้มาอาทิตย์หนึ่ง สิกินได้แล้ว อันนี้เพิ่งได้ 3 มื้อ 4 มื้อนี่ผสมเกสร แต่อันนี้มันติดเอง ก็เลยงงว่าทำไมมันติดน้อยแท้ ต้นบักใหญ่มีอยู่หน่วยเดียว อันนั้นก็มีหน่วยเดียว ไปศึกษาใน YouTube ไปเบิ่งใน YouTube เปิดเบิ่งหลายๆ หน่วยติดเต็มเลย ลูกนี้เท่านิ้วมือ ผสมได้ 1 วัน อันนี้ก็ผสมได้ 1 วัน อันนี้ก็ผสมบางลูกมันก็ไม่ติด ต้องผสมหลายๆดอก อันนี้ก็ผสมได้ 3 วัน 2 วัน 3 วันเนี่ย ลูกนี้ ติดเต็มเลยครับตอนนี้ น้ำเต้า แบบยาว ไม่ใช่แบบกลม อันนี้ก็จะมีคนมาขโมยสองลูกเมื่อวานนี้ มาขโมยสองลูกเมื่อวานนี้ อันนี้อีกลูกหนึ่งอยู่ตรงไหนวะ นี่อีกลูกหนึ่ง ฮอยเขามาหักเอาเปาะเลย นี่เขาก็มาหักเอาเปาะเลย <coughs> นะครับ ปลูกไว้กิน ว่างๆจากการแล่นวิน นี่สวนเขาเจ้าก็มี มีกระตึก บักพริกก็งามหลาย บักพริก พริกกำลังเป็นหน่วยได้นี่ บักแตงก็ได้กินหลายหน่วยได้บักแตง บักแตงปลูกไว้สามต้นนี่ กินหลายหน่วยแล้ว อันนี้บักน้ำเต้ากำลังสิใหญ่ ผสมเกสรได้ประมาณ 4-5 มื้อ ปลูกบ่หลายดอก มีหยังก็กดไลค์กดติดตามถามมาได้เลยครับเด้อ เดี๋ยวสิบอกวิธี ว่างๆ หลังจากการแล่นวินมาปลูกผักกินบ่ต้องซื้อ อันนั้นไว้ถ้าเฮ็ดแนว ต้องเขียนไว้ เอาไว้ทำพันธุ์ อันนั้นสั่นหาย โจรสิมาลักเอา นี่ ลูกนี้เอาไว้ทำพันธุ์นะครับ ส่ำนี้แหละ